สวัสดีค่ะ Time for Tales ช่องนี้มีเรื่องเล่า นิทานวรรณกรรม เล่าง่ายๆ ฟังสบาย สไตล์ Time for Tales อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกันนะคะ
บทที่ 24 จากแม่น้ำโคทาวารีถึงป่าเมืองขีดขิน ภายหลังที่พระรามแผลงศรไปถูกกวางตายแล้ว ก็เอาคันศรสอดคอนกวางนั้น แล้วคอนกวางเดินกลับมายังศาลาคล้ายๆแบกกลับมานะ มาตามทางพบกับพระลักษณ์จึงถามว่า อ้าว ทำไมจึงปล่อยนางสีดาไว้แต่ผู้เดียว พระลักษณ์ตอบว่า นางสีดาได้ยินเสียงพระรามร้องขอให้ช่วย จึงให้ตามไปช่วย แต่ได้ทูลคัดค้านแล้ว พูดยังไงนางสีดาก็ไม่เชื่อ ตัดพ้อต่างๆนานา จึงจำเป็นต้องทิ้งนางสีดาไว้ให้อยู่ศาลาแต่ผู้เดียว และตนเองออกจากศาลาติดตามพระราม พระรามได้ฟังดังนั้น จึงทุ่มทิ้งกวางลงและชวนพระลักษณ์กลับมายังศาลา กล่าวว่าครั้งนี้คงเกิดเหตุใหญ่แน่ ทำให้ต้องเดือดร้อน เมื่อกลับมาถึงศาลาที่พัก พระรามก็ไม่เห็นนางสีดา เที่ยวค้นหาแต่ก็ไม่พบ จึงร้องไห้ด้วยความเสียใจจนสลบไป ฝ่ายพระลักษณ์เห็นพระรามสลบก็ร้องไห้สลบตามไปกงหนึ่ง ฝ่ายพระอินทร์เมื่อเห็นสองกษัตริย์สลบไปจึงพาฝูงเทวามาเยี่ยม แล้วบันดาลให้เกิดเป็นฝนตกเป็นละอองมาถูกหน้าพระรามพระลักษณ์ให้ฟื้นขึ้น แล้วพระอินทร์ก็ประกาศให้พระรามตามนางสีดาไปทางทิศหรดี บอกว่าตามทางที่ไปจะมีผู้บอกข่าวเรื่องนางสีดา ทิศหรดีคือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ พระรามได้ยินเสียงพระอินทร์บอก ไม่ทราบว่าผู้ใด แต่ก็เชื่อ แล้วพระรามพระลักษณ์ก็ออกจากบริเวณบรรณศาลา บ่ายหน้าไปยังทิศหรดี ซึ่งในที่สุดก็ปรากฏว่าเป็นทางไปสู่ป่าเมืองขีดขิน ซึ่งพาลีเป็นผู้ครองเมืองอยู่ ไปตามทาง ทั้งสองกษัตริย์ได้พบกับพญานกชื่อสดายุ แล้วพบกับยักษ์ชายชื่อกัมพล หลังจากนั้นก็ได้พบกับยักษ์หญิงชื่อนางอัศมูขี แล้วจึงได้พบกับหนุมานและสุครีพที่ป่าเมืองขีดขิน รายแรกที่พระรามพระลักษณ์ได้พบระหว่างที่ไปตามนางสีดาก็คือนกสดายุ ซึ่งได้เล่าว่าพบกับทศกัณฐ์ลักนางสีดาใส่รถเหาะมากลางอากาศ จึงได้เข้าสู้รบขัดขวางไว้ และได้ฆ่ายักษ์50 ตนที่มากับทศกัณฐ์ตายหมด แต่ในที่สุดก็เกิดประมาทไปเยาะเย้ยทศกัณฐ์ว่ากลัวแต่แหวนพระอิศวรที่นางสีดาสวมใส่มา ทศกัณฐ์จึงถอดแหวนจากนิ้วนางสีดาแล้วขว้างมาถูกนกสดายุปีกหางหักเจ็บปวดมาก ครั้นแล้วนางนกสดายุก็ถวายแหวนนั้นแด่พระรามแล้วก็สิ้นใจถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นพระรามก็ได้จัดการเผาศพนกสดายุ แล้วโดยครั้งแรกก็แผลงศรพลายวาดไปเป็นพระมหาเมรุมาศและต่อมาก็ได้แผลงศรอัคนีไปเป็นเพลิงเผาสดายุ และก็กลายเป็นหาฝนมาดับไฟจึงเป็นอันว่าเสร็จพิธีการทำศพสดายุเป็นที่เรียบร้อย ครั้นแล้วพระรามพระลักษณ์ก็ออกเดินทางต่อไปตามทางในป่าจนถึงต้นไทรซึ่งสูงใหญ่มากและเป็นที่ร่มจึงเข้าไปหยุดพักและได้พบกับยักษ์ชื่อกัมพล ยักษ์กัมพลนี้เดิมเป็นคนโปรดพระอิศวรต่อมาไปลอบหยอกนางนินมาลีซึ่งบำเรอพระอิศวรอยู่นางจึงไปฟ้องพระอิศวรพระอิศวรโกรธมากจึงขว้างจักรมาถูกกัมพลกายขาดครึ่งตัว แล้วสาปให้อยู่ป่าจนกว่าจะพบพระนารายณ์ซึ่งอวตารลงมาปราบยักษ์จึงให้พ้นจากคำสาป ในวันที่พระรามพระลักษณ์มาพบกับยักษ์กัมพลนั้น ได้เห็นยักษ์กัมพลร่างกายใหญ่โตมีแต่กายมีแต่ท้องครึ่งตัวนะคะอ้าปากอยู่ที่ปากถ้ำเอามือกำเป็นวงอยู่ข้างหน้าโดยปกติเมื่อสัตว์ใดตกเข้าอยู่ในวงมือก็จะจับกินเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตวันนั้นเองบังเอิญพระรามพระลักษณ์ตกอยู่ในวงมือของยักษ์กัมพลกัมพลจึงคิดจะจับกินเป็นอาหารแต่ก็รู้สึกกลัวจึงถามว่าเหตุใดจึงบวชเป็นฤาษีและมาอยู่ในวงมือของตน พระรามตอบว่าตนเองชื่อพระรามในชาติก่อนคือพระนารายณ์ซึ่งพระฤาษีและเทวดาประชุมกันขอให้อวตารมาเกิดในโลกเพื่อปราบยักษ์ร้ายที่เป็นพวกพาลต่อมาถือสัตว์ท้าทศรสผู้เป็นพระบิดาจึงออกบวชเป็นฤาษีมาบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าพร้อมด้วยพระลักษณ์และนางสีดาแต่ครั้นแล้วทศกัณฐ์ได้พาลักพานางสีดาไปจึงมาตามและอยากรู้ว่าทศกัณฐ์ผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พลทูลว่าได้เห็นทศกัณฐ์พานางสีดาเหาะไปยังทิศหรดีเพื่อจะยังไปยังกรุงลงกาทางที่ตามไปนั้นยากลำบาก ขั้นแรกจะต้องไปถึงเมืองขีดขินซึ่งพาลีเป็นเจ้าเมืองขอให้ถามพาลีถึงทางที่จะไปยังเมืองลงกาครั้นแล้วกำพลก็ขอให้พระรามช่วยตนส่งให้พ้นทุกข์หน่อย จะได้กลับไปรับใช้ยังพระอิศวรดังเดิมพระรามจึงชักศรพรหมาสยิ่งไปถูกกำพลถึงแก่ความตายแล้วไปเกิดที่เขาไกรลาสซึ่งเป็นที่อยู่ของพระอิศวรหลังจากนั้นพระรามพระลักษณ์ก็เดินทางไปตามนางสีดาต่อไปจนได้พบกับยักษ์หญิงชื่ออัศมูขีนางอัศมูขีนั้นเป็นหญิงยักษ์ที่รูปร่างล่ำสันตัวใหญ่ถึงปลายตาลนมยานเขี้ยวงอกออกโค้งถึงหูซี่ฟันเหมือนกรามช้างสารตาปลิ้นลิ้นแลบเหลือกลานอาศัยอยู่ในป่าและจับสัตว์กินเป็นอาหารในวันที่พบพระรามพระลักษณ์ นางเห็นสองกษัตริย์รูปร่างสวยงามก็อยากจะได้เป็นสามีจึงแผลงฤทธิ์ปิดบังดวงอาทิตย์และคว้าได้พระลักษณ์ก็ยินดีนัก จึงกอดจูบลูบไล้ทั้งกายาและอุ้มพาเหาะไปทันที ฝ่ายพระรามนั้นเห็นดังนั้นจึงชักศรพลายวาดยิงไปซึ่งก่อให้เกิดแสงสว่างวาบในท้องฟ้าทำให้พระลักษณ์รู้สึกตัวและได้สติสมปดีครั้นแล้วพระลักษณ์ก็ร่ายมนต์ทำให้นางอัศมูขีตกจากท้องฟ้า พระลักษณ์ก็เหยียบอกนางอัศมูขีไว้ แล้วชักพระขรรค์ออกมาตัดแขนทั้งสองของนางอัศมูขีจนขาด แล้วตีด้วยคันศรจนนางอัศมูขีเลือดไหลหน้าซีด ลุกขึ้นวิ่งหนีเข้าป่าไป ครั้นแล้วพระรามพระลักษณ์ก็มาพบกันและพากันเดินทางต่อไป รอนแรมมาหลายหลายคืนหลายวันจนถึงป่ากัตตลีวัน ใกล้ทางไปยังเมืองขีดขิน ฝ่ายรุกขเทวดาเห็นพระรามพระลักษณ์เดินมา ก็รู้ว่าพระนารายณ์อวตารลงมาปราบยักษ์ อยากให้พระรามหยุดพัก เพื่อจะได้รวบรวมพวกลิงไปปราบยักษ์ด้วยกัน จึงบันดาลให้พระรามรู้สึกเหนื่อยอ่อนและเข้าไปพักที่ใต้ต้นหว้าใหญ่ พระรามบอกพระลักษณ์ว่าตนเองรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วก็เอานอนลงกับพระเศียรพาดตักพระลักษณ์จนหลับไป ฝ่ายหนุมานออกมาจากบำเพ็ญพรตก็เที่ยวไปในป่า จนมาพบกับพระรามพระลักษณ์อยากรู้ว่าเป็นผู้ใดจึงแปลงตัวเป็นลิงน้อย โดดขึ้นบนต้นไม้แล้วรูดใบไม้ลงมาโปรย ที่พระรามซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ พระลักษณ์เกรงว่าพระรามจะตื่นจึงเอาคันธนูขึ้นมาเงื้อง่ายจะตีหนุมาน หนุมานจึงโจรลงจากกิ่งไม้ฉวยเอาคันธนูพระลักษณ์ไว้ได้แล้วหนีขึ้นต้นไม้ไป พระลักษณ์จึงปลุกพระรามและทูลว่า มีลิงตัวหนึ่งมารูดใบไม้ลงที่องค์พระราม พระลักษณ์คว้าศรขึ้นมาง่ายเงื้อง่าขับไล่ แต่ลิงกลับชิงเอาคันศรไปได้ และแกว่งศรเยาะเย้ยจึงจำเป็นต้องปลุกพระรามให้ตื่น พระรามเห็นลิงเผือกตัวเล็กเต้นอยู่บนกิ่งไม้ กลับมีพระทัยเมตตาจึงพูดกับพระลักษณ์ว่า อันว่าวานรตัวนี้ ดูทีอาจองค์ทนงศักดิ์ มีกุณฑลขนเพชรประหลาดนัก น่ารักเขี้ยวแก้วมาลัย ท่วงทีมิใช่ลิงป่า พระอนุชาเห็นหรือหาไม่ ชะรอยจะมีฤทธิไกร มันจึงทำได้ถึงเพียงนี้ พระลักษณ์ทูลว่าได้ดูกายลิงทั่วแล้ว ก็ไม่เห็นมีเขี้ยวแก้วกุณฑลขนเพชรสักนิด ฝ่ายหนุมานได้ฟังคำพระรามเหมือนที่ดังมารดาสั่งไว้ว่า ผู้ใดเห็นลักษณะกายของตน ท่านนั้นคือพระนารายณ์อวตารลงมาผลาญยักษ์ร้าย ให้หนุมานสมัครเป็นข้ารับใช้ หนุมานจึงรีบลงไปเฝ้าพระราม ถวายธนูที่ชิงมาจากพระลักษณ์แก่พระราม แล้วก้มลงกราบที่พระบาทของพระราม พระรามจึงเรียกหนุมานว่าเจ้าชื่ออะไร หนุมานตอบว่าเป็นลูกพระพาย แม่ชื่อนางสวาหะ แม่ได้สั่งไว้ว่า ถ้าผู้ใดเห็นพระมาลัยเขี้ยวแก้วและกุณฑลขนเพชรของตน ท่านผู้นั้นคือพระนารายณ์อวตารลงมาเกิด และให้ตนมาสมัครอยู่รับใช้ และหนุมานก็ถามว่าเหตุใดเสด็จมาแต่สององค์ไม่มีรีพลโยธาเสด็จมาด้วยนี่ จะเสด็จไปไหนหรือพระรามจึงบอกว่าพระองค์ถือสัตย์ของพระบิดาออกมาบวชอยู่ในป่าพร้อมนางสีดาและพระลักษณ์ต่อมาได้บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์อยู่ที่ริมแม่น้ำโคทาวารี และทศกัณฐ์ได้มาลักนางสีดาซึ่งเป็นชายาพาไปเมืองลงกาจึงได้ติดตามมา หนุมานจึงพูดว่าโอ้ยอันเมืองลงกานั้นยังอยู่ไกลและหนทางที่จะไปกันดารมาก นอกจากนี้ทศกัณฐ์ก็มีฤทธิ์และพรรคพวกเยอะ จึงขอให้หยุดพักที่นี่ก่อน ตนเองจะไปพาน้าชื่อสุครีพมาเฝ้า พระรามจึงให้หนุมานไปตามสุครีพมาเพื่อจะได้ปรึกษาหารือกันเรื่องที่จะทำสงครามกับพวกยักษ์ร้ายต่อไป และหนุมานก็เหาะไปยังเขาอมตังเพื่อไปตามสุครีพมาเฝ้าพระราม เมื่อพบสุครีพหนุมานก็เล่าสุครีพฟังว่าพระนารายณ์อวตารมาปราบยักษ์และมาจุติเกิดเป็นพระราม มีชายาชื่อนางสีดาและน้องชายชื่อพระลักษณ์ บัดนี้ทศกัณฐ์ได้ลักพานางสีดาไปยังเมืองลงกาพระรามพระลักษณ์จึงตามมา และขอให้สุครีพไปพบ สุครีพได้ฟังดังนั้นจึงเหาะตามหนุมานมาเฝ้าพระราม